ก่อนหนึ่ง
โอ้ย โอ้ยน้องสาวเอ้ย มาเด้อเพื่อมาสมสร้างสว่างคำดำนางนางเอ้ย ขันดำกกปัดได้มอดำก่อได้กะตาแต่แล้วบัดบดำเสีย เหลือเราพระได้ขายตายนานมา จะดี
เอาไปจบเดี๋ยวมันเนี่ยเอาจบก่อนเงี้ยๆเป็นงวดไทยใหญ่ม่วนขายแล้วบ่ได้นี่
โอ้ยดี
หมดแล้วบ่
บ่ทันหมด
โอ้ใหญ่สูงบ่ใหญ่ๆนี่ห้อยห้อยซาด เฮ็ดนี่หยังเดี๋ยวนี้
กินไอติมครับ
เสียบอยู่บ่ <laughs> โอ้ยระวังเบาหวานเด้
แซ่บอยู่ครับ
บ่มีปอดอ้อยซ้อย โอ้ยลูกตัวผู้ได้ปลุกเอาบ่ใหญ่สูง
ลูกเอาเด็กน้อย
มันเด็กน้อย มาแต่เด็ก
เด็กน้อยตื่นสวย
ตื่นสวยมาแต่ตี 3เด็กน้อยได้ปลุกเอาตื่นสวย
ครับ
โรงเรียนก็บ่ไป คือทอดแม่ไม่แต่นอน
แม่ลูกจะได้22นี่
โอ้22ใหญ่ๆนี่บ่
ครับนี่
ใหญ่ๆนี่เพียง22
22
เป็นลูกตัวที่สองเพิ่นบ่นั่น
เป็นลูกตัวที่3แล้ว
โอ้ตัวที่สามแล้ว แม่เพิ่นเม็ดเท่าไหร่50บวก
โอ้บุญละบุญ145อยู่ดอก
145ขึ้นเนาะ
แม่
อันนี้เป็นลูกตัวผู้
ตัวผู้
ได้ปลุกเอานี่
ได้ปุ๊กเก่าก็ได้
ตัวที่สาม
ตัวที่3แล้ว
ใหญ่มากกับสีแดงแล้วเนาะ
จะออก
เอาโค้งสั่งแม่บอกไง กำลังเลี้ยงลูกเด้อจักเดือนลูกคนนี่จักมือนี่
มันเกิดจิบบ่ทันได้พอเดือนดิเขาก็ได้
จักมือ
เบิ่ง2 อาทิตย์ต้นบ่
2 อาทิตย์หนึ่ง นี่ล่ะแม่เพิ่นแยก หน้าแยกหลังเป็นตะเลี้ยงง่ายเนาะ เป็นตะหู้เนาะยายสูงเนาะ
หูดิ
หู้เขาใกล้ๆก็บ่เป็นหยังตัวนี้ โอ้สายตาเพิ่นคล่องแคล่วไว้บ่เป็นหยังนะครับนี่ลูกน้อยๆ ได้อาทิตย์หนึงนี่แหละนี่แม่เพิ่นนี่ รับตาพริบๆเป็นตะเลี้ยงตัวนี้เพิ่นหู้เนาะ แม่นี่แม่กกแม่เข้าแม่ใหญ่ดีเด้อนี่เด้อ
ง่ายดีบ่ดี2,000
22,000 โคมเดียวบ่ครับบ่
โคมเดียวโคโลเลย
โคมเดียวโคโลเลยมื้อนี้22,000เด้อนี่ลูกเพิ่น ลูกตัวที่สามครับ แม่บอกใหญ่เด้อนี่บ่เป็นต่ำเด้อนี่100เมตร 50 พุ่นล่ะ
โอ้ยัน 150อยู่ดอก
150พุ่นล่ะครับมันเพียงข้างผมไปเลย
150ขึ้น แม่นอยู่
เพียงข้างผมพุ่น เอา
50ขึ้น
หางเพิ่นก็ยาว22,000แม่กับลูกนี่ หู้กับหู้แม่น่ะ เอาเมื่อนี่ผู้เฒ่าก็เลี้ยงได้เด็กน้อยก็เลี้ยงดี
ครับ ครับผม
ผู้ยิ่งก็เลี้ยงได้
เลี้ยงได้เมิด
ได้หมด
พอจะผูกไว้อยู่จริง
<laughs> อยู่เองจริง ลักเดียวหมดมือ
เมิดมือก็ได้
จังไปเอามาเขาคอก บ่ปากบ่ติง
ว้า
เพราะว่าเชื่อง หรือหู้
หู
22,000แม่กับลูก เมื่อนี้ได้อันโคโล
โคโลเลย
เบอร์โทรครับ
083
083
6644
6644
183
183
โอ้สุขนมน
พ่อสุขนามน
คนโก้รูปหล่อเหมือนเดิม
คนโก้รูปหล่อเหมือนเดิม <laughs> ขอบคุณยายสุขด้วยครับเอามันหมานเด้อเป็นตะเลียงครับใหญ่ๆนี่เนาะ
ครับ ครับผม
โอ้ใหญ่ๆนี่แม่ใหญ่ได้ 22,000 นึงครับ 22,000ยังต่อได้ได้นี่เนาะ
ต่อได้เฉย
ต่อได้เสย ต่อได้เสยขอบคุณหลายๆยายสุข ใส่แล้วพ่อยายใสสิเอาเบอร์ พ่อยายใสไปใส่จะเอาเบอร์โทรศัพท์ แม่นของเฮาบ่ครับหมู่นี่หรือจังใด แม่นบ่นี่หมู่นี่ของผู้ใด
มองไหนสิซื้อ โอ้รถบ่ได้
เอา
พันก็ขาย 6,000ก็บ่ขาย
5,000 ครึ่ง
7,500
โอ้เขียนหาเนาะ หกครึ่งก็บ่ได้ บักใหญ่ตันก็แม่นบ่
บ่ครับอันของอันผู้ใดดอกครับ ขายกันนะ
ขายแล้วตัวนี้ของเฮาบ่นี่ แม่
ของผมเนี่ยครับ ของเขาพ่อใหญ่บุญเพิ่นว่า62เพิ่นบ่ขายเพิ่นว่า
ตัวนี้อยากได้เท่าใดก่อนนี่75บ่
75ครับ
โอ้75แม่สาวนี่
ครับ
ตัวเมีย
ครับ
75เม็ดเศร้า
ครับ
บวก
ครับ
7,500
ครับ
แม่ยางมาหากล้องนี่เด้นี่
17,500ครับ
17,500ได้ลูกมาแล้วไปนี่
ได้ลูกเลยครับ
ตัวหนึ่งบ่
งัวเนื้อครับอ่านเนื้อได้ตัวนี้
ได้ลูกตัวหนึ่งบ่เลี้ยงก็ได้นี่เนาะ เอาไปเลี้ยงก็ได้ลูกตัวหนึ่ง
ครับ
ได้ลูกมาตัวหนึ่ง ประมาณจังเมตร30ความสูง สีแดงแดง นี่แหละครับ ตัวนี้แม่นบ่นี่
บ่แม่นครับ
บ่แม่น เอาแม่ได้ลูกมาตัวหนึ่งนะครับเด้อ เอาไปเลี้ยงได้ครับยังให้ลูกต่อไปหาง่ายๆนี่แหละบือเรื่องก็ได้10เท่าไรก็
17,500ครับ
17,500ได้สองตัวเท่านี้
ครับ
17,500กับ 7,500แม่นั่นเอาสองตัวของห้อยซาด เบอร์โทรครับ
062
062
48
48
61
61
461
461
ครับห้อยซาดห้อยพึ่ง
หมด เท่านี้
ครับผม
ห้อยซาดห้อยพึ่ง
ครับผม
คนเก่าคนเดิม
ครับครับครับขอบคุณครับ
ต่อรองได้
ครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ครับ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 
เอา ขอบคุณหลายห้อยชาติ ผู้นี้ห้องโบโบของผู้ใดบ่ ไม่รู้ มาใหม่บ่ลงเครื่องมาบ่ครับบ่
ลงเครื่อง
โอ้ยเท่าใดลงเครื่องใหม่นี่
7,000
โอ้เพิ่นคือสดใสดีเด้อตาว่องเลย
17 17
17แม่สาวบ่
แม่น
อ๋อแม่สาวบ่ หางยาวๆนี่เนาะ โอ้หางลากดินยาวๆ เม็ด35บวก เบอร์เรื่องก็ได้พึ่งลงเครื่องมาครับ เครื่องคู่โบต้าแข้งขาว่ามีตำนี้ ล่ำโตเพิ่งก็ดีบือเรื่องกันยาวเลยครับนี่ สดใสดี17,000 17,000 17,000
17,000 17,000
หันลิ้นพร้อม
แม่น
17,000
จ่ายค่ารถรับส่งทั่วไทยจ่ายค่ารถเด้
โอ้ถ้าจ่ายค่ารถให้ ถ้าจ่ายค่ารถให้ รับส่งทั่วไทย แต่ว่ามีรถอยู่
7,000
มีรถอยู่ แต่ว่าหันจ่ายค่ารถให้ไปส่งให้ทั่วไทย เบอร์โทรครับ เบอร์โทร เบอร์โทร
เอาเลย
อะ โอ้เดี๋ยวมันวนกัน ตัวใดต่อตัวใด เอาเบอร์โทรให้ผมก่อนตัวนี้
เขาขายแล้วว่าอยู่ไป
ฮะ ตัวนี้นะเอาขายแล้วบ่ <laughs> ขายแล้วเนาะ
จับอยู่รถลงมาภาษีตัวเขาขายอยู่พุ่น
โอ้ขายแล้วเอาขายแล้วครับสั่นขายแล้ว ว่าเป็นหยัง ซุ่มโมนี่ของผู้ใด
ไอ้มาว่าซะ
ตัวเก่าบ่เดี๋ยวนี้ตัวใหม่นี่
แม่นี่แม่นี่ลูกไฟนี่13,500พอซื้อ
โอ้ตัวเก่าอยู่
แม่นี่จะมองแม่นี่ เอาแม่นี่ได้ ของค่อยมันค่อยเอสเลยค่อยได้ขายอยู่แล้วราคามันถึงอยู่
ทางพี่ของผู้ใดละบาดนี่
ของตะกอง15,000
ใหญ่กองบ่นี่บ่
15,000สองตัว
ตัวนี้นะนี่ ตัวนี้เด้
ตัวนี้15,000
ตัวนี้หรือตัวพี่เดี๋ยวนี้
ตัวนี้นั่น
โอ้สองตัวแม่กับลูกนี่
15,000
งวดไทยบ้านเฮานี่
เอ้ย
โอ้
แม่ก็มาแล้ว
โอ้
15,000สองตัว
สองตัวเลย
สองตัวเลย15,000
ลูกคนตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัวแม่
ตัวเมีย
สีกระแดงกว่า
สีกระแดงตัวเมีย หมื่น
15,000เจ้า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 
สองตัวนี่15,000ของพ่อใหญ่กองบ่มีเบอร์หรอกครับ บ่มีเบอร์แต่ว่าไทยเพิ่งซื้อพ่อใหญ่กองแล้วบ่มีเบอร์ แม่สาวของผู้ใดเนาะบัดนี้ อันหมู่นี้ของผู้ใดเนาะ ใส่ของเฮาครับมีอยู่บ่ ตัวนี้บ่แม่น เพิ่นต่อกันอยู่บ่น่ะ โอ้เพิ่นกำลังต่อกันอยู่เดี๋ยวผมมาสิมาเด้อ ผมมานั่งพี่ก่อน ยายเข็มบ่นี่ ของยายค่ำบ่นี่ ยายค่ำบ่นี่ ใส่เลย ใส่แล้วของเฮา ตัวนี้บ่เจ้แม่กับลูกบ่ โอ้ ลูกตัวที่เท่าไหร่เพิ่นล่ะเนี่ย
ตัวที่สอง
โอ้แม่ลูกแม่ลูกสองนะครับนี่เด้อ แม่ลูกสองครับ เม็ด40บ่เจ้
ครับ45
45เนาะ45พุ่นละหางเพิ่นก็ยาวๆนี่ล่ะบือเรื่องก็ได้ลูกมาสองตัวแข้งขาดี ตำนี้บ่มีหู้ก็หู้ หน้าคมๆนี่แหละครับเอานี่ลูกเพิ่นบักใหญ่เลยเด้อ ลูกตัวผู้ ใหญ่ๆนี่แหละ130ได้เนาะลูกเพิ่นนี่เนาะ ตัวผู้เอาเป็นลูกตัวที่สองบักใหญ่เลยเนี่ย แม่ก็ลูกเท่าไหร่ล่ะเจ้
27,500
27,500สองตัวนะครับ27,500เพิ่นยังได้แต่ลูกก็ให้อยู่ ให้คือกันเท่าใดก็ให้แต่ลูก จังว่ากันบ่27,500คู่นี่27,500เด้อ แม่กับลูก27,500โหครับ บ่เป็นหยังเด้อกล้องเขาไว้ใกล้ก็บ่เป็นหยัง ตัวนี้บ่เจ้
ใช่ครับที่ครับโคม
นี่ โอ้พี่บ่ ลูกตัวเมียเนาะนี่เนาะ
ตัวเมียครับ
เอาลูกตัวเมียนี่ นอนอยู่นี่ไล่เพิ่นกันนะเจ้ ลูกตัวเมีย ตัวที่เท่าไหร่เพิ่นละเจ้นั่น สองหรือสาม โอ้ตัวนี้แม่ลูกสาม หางเงาๆพ่วงหางสวยๆ เม็ด40คือกันแม่เพิ่น นะครับตัวลูกตัวที่สามนะครับแข้งขาดี ตำนี้โอ้ยเนาะทกถอนบ่ได้เด้อ นี่ครับโห่นะครับง้อห้อยเต้มือนี่ใกล้ๆก็บ่เป็นหยังนี่ เป็นแต่ไปเลี้ยงครับนี่ลูกคนนี่ อันนี้หยังอยู่หลังนี่นกมา ปล่อยหยังใส่อยู่นี่นี่ลูกตัวเมียนะครับนี่เด้อลูกตัวที่สาม นี่นะครับแม่กับลูกแม่กับพุ่นละเม็ด40บวก หางยาวๆนี่ละ นี่ชึบขาตำนี้บ่มีเด้อแม่กับลูกเท่าไหร่ครับนี่
22,000
โอ้คู่นี้22,000เนาะ โคมนี้22,000โคมนี้22,000ได้สองโคม โอ้ได้สองโคม22,000กับ 27,500เบอร์โทรครับ
27,500 061
061
343
343
3014
3014อยากได้ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงแล้วมื้อนี้ของห้อยเต้เด้อ
มาเลี้ยงครับ
จากบ้านโคกกลางตำบลจันเพ็ญ อำเภอเตาง่อยจังหวัดสกลนครงัวหลังเขาครับมื้อนี้ เอาขอบคุณหลายๆ
ครับ
ขอบคุณหลายๆ ซาโลเล่ของผู้ใดของเฮาบ่ ของเฮาบ่ซาโรเล่
ขายซื้อตื้ม
บ่มีบ่หมู่นี่เด้ เอาค่าโทรศัพท์อยู่พ่อใหญ่ สมจิตมีบ่หัวมื้อนี่
แม่ลูกแม่ลูก
โอ้นี่นะ ตัวนั้นบ่แม่น
บ่แม่นคมเดียว
โอ้แม่กับลูกคมเดียวลูกตัวผู้ ลูกแรกเพิ่นบ่ โอ้อันนี้เป็นลูกแรกเนาะเป็นตัวผู้เนาะ 16,000 16แข้งขาดีหมดทั้งแม่ทั้งลูก แม่ก็ดีเม็ด30นี่แหละเนาะ เบิ่งกันนะเบิ่งแม่กัน นี่ เอาแม่นี่สูงเม็ด30นี่แหละครับ เป็นงัวลูกแรกเอาแข้งขาดี ตำนี้บ่มีหูด้วยครับเด้อใกล้ๆบ่อย่างนี้นี่ เป็นแต่ไปเลี้ยงอยู่ห้องพ่อใหญ่สมจิต ของพ่อใหญ่สมจิตนะครับ ลูกตัวผู้นะใหญ่สมจิต
ลูกตัว
ลูกตัวผู้สองแม่ลูก16
16
เบอร์โทรครับ
87
087
724
724
9520
9520อยากได้ไปเลี้ยงโทรมาเบอร์นี้เด้อพ่อใหญ่สมจิตกำลังโทรศัพท์อยู่
วางได้ก็ตา
นี่พ่อใหญ่สมจิตจากอำเภอสมเด็จ
ขึ้นบ่
จากอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์
ว่ายังไงก็ตายนี่มาเบิ่งงัวบ่
ห้อยลงห้อยนะลงบ่นี่แม่กับลูกนี่
บ่ครับของผมบ่ได้หยัง
ทางห้องนี่ห้องผู้ใดล่ะบ่นี่
จักของทางไหนของทั้งพี่ล่ะ
ของทางใดทางพี่ละ กำลังโสเลกันอยู่หั่น ขายกันแล้วบ่เดี๋ยวนี้ ขายกันแล้วบ่คือ
แล้วบ่
โสเลกันนะขายกันบ่ทั้ง
โอ้หัวถึกได้บ่
โอ้งัวเถิกนี่บ่
แม่น
สองตัวนี่บ่
สองตัว
โอ้งัวผูงัวเถิก สองตัวบักนี่แหละตัวละเท่าไหร่ล่ะครับนี่
สองตัวนี้23ครับ
โอ้สองตัวนี่
ห้อง 23
23 ไปเลยสองอันนี่แหละ
ครับ
23,000
ครับผม
ตัวละหมื่นหน่อยๆ 23,000เนาะ ต่อกันได้อีก
ต่อกันได้ครับห้องซื้อ
ได้ ห้องซื้อๆดอก
ห้องซื้อดอก
23,000ครับสองตัวเด้องัว ท่านฮอดปีจักตัวดอกเนาะ
บ่ครับพ่อ
บ่ท่านฮอดปีเด้อ
บ่นอด
งัวสองตัว
อันนั้นเก้าอันนี้10
โอ้อันนี้10 เดือนนี่ อันนี้9 เดือน สองตัวนี่23,000
ครับผมบ่
เบอร์โทรครับ จำได้บ่เนาะบัดนี้ เบอร์โทร23,000นะครับตัวผู้ อ๋อ
081
081
386
386
6468
6468สองตัวนี่23,000มาเอาเนี่ยห้อยโอเล่ ห้อยโอเล่
ครับผม
จากน้ำมนต์
ครับ
เอาขอบคุณหลายๆเด้อ
ครับพ่อขอบคุณครับ
สองตัว
เว้ากันได้ครับเว้ากันได้
คุยกันได้เนาะ
ครับ รถกับ
อันนี้
รถเขาหรอว่ามันรถ
กำลังโซเล่ครับกำลังโซเล่กันอยู่ เจ้าของไปใส่หมด ห้อยดม แม่นบ่นี่ ตัวใดล่ะครับบ่นี่ พ่อใหญ่ล้อม คือห่มกันต่อกันอยู่บ่เดี๋ยวนี้
บ่ดิ
แม่นี่นะ ได้ลูกมาจากตัวใหญ่ดมนี่
ลูกตัวหนึ่ง
ได้ลูกตัวเดียวอ๋อลูกเพิ่นตัวนั่นบ่
ขายแม่แห้งขายมาห้างไปโลดขายแม่แยกลูกไปเลย
แต่ว่า โอ้ แยกไปเลยนั่นลูกเพิ่นพุ่น
ลูกเพิ่นตัวนี้ตัวแดงนี่
โอ้ตัวแดงอยู่กลางๆนี่
จับมันแยกออกนบแล้ว
แม่นี่ ได้ลูกจักตัวก็
ลูกสองตัว
โอ้ได้ลูกสองตัวด้วยแม่ ตัวที่สองยืนอยู่หันละแต่ว่าขายแบบแยก เม็ด40อยู่เนาะ เม็ด40แข้งขายดีตำนี้บ่มี ได้ลูกมาสองตัว ตัวที่สองนั่นน่ะเนาะ หางบักยาวนี่แหละเนาะ
ที่สอง
เท่าใดล่ะครับราคาเพิ่น
แม่ตัวแม่นี่บ่ แม่นี่14,500
โอ้14,500 14,500แม่ลูกสองนี่
14,500 แม่ลูกสอง กับแม่มันละ14,500 เลี้ยงนะโอ้ไม่ใหญ่
14,500 14,500 โค้งใหญ่ๆสูงๆนี่
เราจะกระวดขายเนื้อก็ได้
ตัวใดอีกครับบัดนี้ตัวใดอีก
แต่ว่าถึงแล้วครับเนี่ย
ตัวนี้แม่นบ่นั่น
บ่มีตัวเดียวเนี่ยว่าเลี้ยง
โอ้ตัวเดียวนี่บ่เป็นลูกเพิ่นนั่นแหละ แต่ว่าแยกไปเนาะ นี่ตัวเดียวนี่ เป็นลูกเพิ่นนะครับแต่เพิ่นขายแยกเท่าใดครับตัวนี้ ตัวผู้นี่
ตัวนี้ 9,500
โอ้ 9,500
ตัวนั้น 10,000
โอ้ตัวนี้11,000 11,000
ครับ
ตัวนี้11,000 ตัวนี้9,500อันนี้แม่เพิ่นแต่ว่าแยก
ครับ แยกกันแยก
เอาตัวผู้นี่ ครับนี่แม่นี่เด้อหมดเท่านี้เนาะ
ครับหมดเท่านี้ละ
เบอร์โทรครับ
088
088
311
311
0726
0726
ครับ
ห้อยโดม
ครับ
อำเภอสมเด็จคือเก่า
ครับส่งให้พร้อม
จังหวัดกาฬสินธุ์ส่งให้พร้อม
ครับส่งให้พร้อม
ส่งให้พร้อม ซุ่มนั่นคือแม่นของแม่นางนั่นเนาะ แม่นบ่
ครับ ตัวนี้ขายเจ้าขายเจ้าอยู่
โอ้แม่นหมดเลยเดี๋ยวผมมาทางนี้ก่อนห้องผู้ใดนอนนี่ อันนี้ของพ่อใหญ่กล่องวะนี่ พ่อใหญ่กล่อง เราบ่มีเบอร์เด้ พ่อใหญ่ไพ่ โอ้ยบ่เห็นจักเทื่อ
โอ้เดี๋ยวงัวมาขายดิ
เอามาซื่อๆ
มา
บ่เห็นโดนเหรอใหญ่ไพ่
ซื้องัวไปขุน
ของผู้ใดมื้อนี้
เอางัวหน่อยไปขุน
อันมื้อนี้ของผู้ใดแน่นี่
ผมไปปล่อยสิเดินผมไป
โอ้มันที่หลาย
ครับ
ไปปล่อยอันนี้ของผู้ใดแน่นี่
ยังไม่คน
เอาให้น้ำใจมาทางพี่แน่นะ
เออ
เอาน้ำใจมาทางพี่น้ำแน่
พี่
ไอ้ลุงไปใส่
อันมื้อนี้ของผู้ใดนี่ ของห้อย
ของผมครับ
นี่บ่
ครับ
นี่บ่แม่นหมดเหรอ
เออแม่นนี่
ตัวนี้นะ
แม่นแม่น
เท่าใดครับแม่สาว
ตัวนี้จะได้14,500
โอ้14,500แม่สาว
ตัวนี้13,500
โอ้14,500
ครับ
เม็ดเท่าใดนี่
ห่วยมันโมเมน30
เม็ด30บวกหางยาวแม่สาวเนาะประมาณจักปีกว่านี่เนาะ
ปีกว่าๆเลยนะ
ปีกว่าๆเนาะ
13,500
13,500นำมือเรื่องก็ได้อยู่ ตำนี้บ่มี
แม่
แม่สาว
ตัวนี้13,500
13,500
แม่น
อันนี้ก็13,500แม่สาวคือกัน
แม่สาวคือกัน
โอ้แม่สาวสูงคือกันนี่
เออคำเดียวแล้วขนาดมัน
130นี่แหละเนาะแข้งขาก็ดีตำนี้บ่มี
ในมดตำนี้บ่
ประกันในหมดบ่มีตำนี้นี่แม่สาวประมาณปีกว่าคือกัน
กว่าคือกัน
ตัวละ13,500
13,500
พ่อไปเลี้ยงเลยครับสองตัวเด้อตัวละ13,500นี่ใหญ่ๆนี่แหละ13,500หมดเท่านี้บ่
ครับหมดตัวนี้
หมดเท่านี้เนาะ
ครับผม
ตัวนี้ก็13,500เนาะ
ครับ
สูง130คือกันเด้อปีกว่าๆคือกัน
ปีกว่าๆคือกัน
เอาเบอร์โทรครับ
093
093
552
552
3729
3729ธัญพรฟาร์ม
ครับผม
นาคู
ครับ
กาฬสินธุ์
ครับ
มากับลูกชายมื้อนี้
ครับ
ขอบคุณหลายครับ
ครับผม
ห้อยปี
ครับผม
ใส่ละงัว
นี่ครับอยู่รถก็มีอยู่ตารางก็มี
อยู่ตารางก็มี ตัวผู้ทั้งหมดบ่
ครับ
ทั้งสี่
ทั้งเทิงตัวแม่
โอ้ทั้งเทิงตัวแม่
ครับ
อยู่ตารางตัวผู้
อยู่ตารางตัวผู้
ขายจังไดล่ะบ่นี่ขายแบบใดบ่นี่
พอยากได้12คู่นี่
โอ้คู่นี่ตัวผู้นี่12
ลุกกระยาหัวมัน
ลุบบ่เกี่ยว
ลุกบ่เกี่ยว
12
12ลุกกระยาบ่
เออ ขายลุบ12ตัวผู้
12ตัวผู้ทั้งสอง
อายุทั้งรถนี่ได้บ่นี่
ทั้งเทิง17,500
เพิ่นเป็นตัวเมียทั้งหมดเนี่ย
เป็นตัวเมียทั้งหมด
ตัวเมียทั้งหมดของแท้เลย
ไปเลี้ยงก็ได้ลูก
โอ้ไปเลี้ยงก็ได้ลูก แม่สาวทั้งสอง แม่สาวทั้งสองนั่นนี่เนาะ
แม่สาวทั้งสองเขาเลย
เป็นชาโลเล่จ้อย เบิ่งได้ผมเบิ่งตัวแดงๆมันงามอยู่นั่นเบิ่งอะไร
งามหมด
งามหมด งามหมดเจ้าของ อ๋อนี่ครับ อ๋อนี่ตัวนี้เป็นชาโลเล่ด้วยครับด้วยนี่เด้อ ชาโลเล่ชาโลเล่ เอา อันนี้12อยู่ตารางนี่
ครับผม
อยู่ข้างบนนะ17
อยู่ทั้งบนนะ17
คู่นั่นแหละ
คู่นั่นล่ะ
17นี่คือ2ตัว
ครับ
อยู่ข้างล่าง12กับ2 ตัว
อันนี้ก็ 12กับ 2ตัว
เบอร์โทรครับ
089
089
273
273
8125
8125
ฟังลำพร้อม
หอยปี
หอยปี
ลูกเขยพ่อใหญ่โล
ลูกเคยพ่อใหญ่โล
เมียเป็นผู้ใหญ่บ้าน
เนี่ยเป็นผู้ชาวบ้านพ่อ
เอาจักก่อนเนี่ยบ่นี่
ข้าวขายบาทสอง
ครับผม
เอาก่อนหนึ่ง
โอ้ย โอ้ยน้องสาวเอ้ย
เพิ่นพวกเราเพิ่น
มาเด้อเพื่อมาสมสร้างสว่างคำดำนางนางเอ้ย ขันดำกกปัดไดมอดำก่อได้กะตาแต่แล้วบัดบดำเสีย เหลือเราพระได้ขายตายนานมา จะดี
เอาไปจบเดี๋ยวมันเนี่ยเอาจบก่อนเงี้ย
โอ้ยดีน้องสาวเอ้ย หลักขันอบานไก่บานเจ้าพยานแต่เมืองเสดีน้องสาวเอ้ย โอ้ยเด้ขันเมืองไก่เมืองเจ้าประจานแต่มีได้บาดลมพัดไหมฝ่ายยังนึงเอาเสดียวเขียวเบอร์มอนซ้อนเบอร์ไร ไก่กระเทือนแต่ดี
จบเราไป
บ่จบแต่มันบ่ออกอากาศบ่ได้
เอาสอย
ซอยซอย นกเอ็นบินความปลายตาลปานคีวิบากเอ็น รถเก่าได้จังหน่อย
รถเก่าจังหน่อยรถเก่าหน่อยจากเสียงดังจังหน่อย
รถเก่าได้จังหน่อย
ขอบคุณหลายๆเด้อห้อยปีครับ
ครับผม ครับผม
โอ้ ลูกเขยพญาโลคือเก่า ลูกเขยพญาโล
ลูกเคยพญาโลกของแท้
พญาโลนี่เป็นตลกเลยเนาะแต่ก่อน
พญาโลกเป็นตลกก็
ตลกหมอลำบ้านโพนสว่าง
พอท่านเว้าหยังออกมาเขาหัวเบิดแล้ว
<laughs> พญาโลกับพญาอ่าง
พญาโลกกับพญาอาง
ตลก
เพิ่นไปสวรรค์เบิดแล้ว
ตลกแต่ก่อนโอ้
ยังแต่บักลูกเขยวันนี้ละ
ตลกแต่ก่อนออกมาหัวแล้ว
ครับ ว่าท่านได้เว้าหยังอยู่แล้ววะ สู้ว่าหัวหยังแล้ววะ
หัวแล้ว เอาขอบคุณหลายๆครับ
ครับผมครับผม
ขอบคุณหลายเด้อ
อยู่ดีมีแห้ง
อยู่ดีมีแห้ง แม่ยายนางแม่นหมดบ่นี่ เอาของไผเนี่ยสัญญายนาง ตัวนี้บ่ยะนางนี่ โอ้ยะนางมีตัวเดียวนี่นะ แม่สาวนี่ โอ้13,000เลย เม็ด30พุ่นละเนาะ แม่สาวน้อยนะครับ
จ้า
เม็ด30อยู่ดอกนะครับบือเรื่องเพิ่งก็ได้เอาแข้งขาก็ดี13,000
แม่นค่ะ
13,000ตัวเดียวเลยมื้อนี่
13,000 ตัวเดียวโคโล
เบอร์โทรครับ
084
084
516
516
2219
2219
จ้า
แม่นาง โทรมาเลยเด้อนี่มาหาแม่นางนี่ครับ
ค่ะ
จากห้วยเพิงเด้อ
จ้าจ้า
อันนี้บ่แม่นเนาะผมว่า
บ่ค่ะ
ของผู้ใดแน่สันบ่นี่
ของกัน เอาคุณ
โอ้ พ่อใหญ่ขุน เอาหยอกงัวนี่ไรงัวนี่
ในหัวครับ
เอาไรงัวว่ามันหยอกงัว ห้อยขุน เพิ่นว่าเหลือแต่ห้องห้อยขุนทั้งคุณ
บ่มี
เอาห้องผู้ใดสันมื้อนั้น
ถ้าของผู้ใดนี่ของผมอยู่ผมจอยมันบ่เป็นการ
บ่จอยบ่มันจอยบ่ก็เป็นจะออก เอาคนออกดีกว่าสัน
คนมันบ่รูปรอนะรูปบ่รอ
คนสมบูรณ์ดี คนสมบูรณ์อยู่ เอาเสียงหัว
รูปรอใครอยู่มันรูปบ่รอ
มากับลูกชายเนี่ย เอาบ่ผู้สาว
เนี่ยบ่มี
เอาบ่ผู้สาว
รูปชายบ่เอามา
เอาพ่อหรือเอา
บ่เอา
พ่อก็บ่เอาลูกชายก็บ่
เอาบ่ได้
บ่เอาบ่ได้ มัดเท่านี้แหละมื้อนี้เอา
ครับนี่หมอนี่เนี่ยทายมันได้นี่รูปรอ
อันนี้ของไผดำๆนี่
จ้าของผู้ใด
อันนี้ของผู้ใดดำๆนี่ บ่ เราบ่ออกกล้อง หมดเท่านี้แหละครับเอา นี่คือตลาดงัวบ้านจานนะครับเด้อหมดผมใช้เบิ่งหมดตลาด นะครับนี่แหละครับคนหลายเลยครับงัวกันหลายพ่อค้าละซื้อกัน ผู้มาซื้อก็มีอยู่ครับเอาพี่น้อยอย่างมาเด้อ ทุกวันอังคารนะครับเสาร์วันอังคาร นะครับอยู่บ้านจานครับอยู่ตรงขามโรงเรียนบ้านจาน ออกจากอำเภอนาคูมาประมาณ4 กิโลนะครับ อยู่ถนนจากอำเภอนาคูไปอำเภอห้วยพึ่งจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ทุกเช้าวันอังคารเอาเบิ่งบรรยากาศ ต่อรองเนี่ยโสเลกันแน่เลยครับพูดนะพ่อใหญ่บันเสียงดังขนาด เอา ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับเด้อแต่มันยาวผมอาจจะตัดเป็น2 คลิปด้วยครับ สวัสดีครับ